หืม
ท่านผู้มีอุปการะคุณโปรดทราบ
ท่านผู้มี
เออเฮ้ยมาดูกูเต้นเลย
ปาระคุณ ลงไหนอะ
พี่เบียร์ลงไหนพี่ เทอร์มินอล
เอาไงเอา นี่ไง
ไม่รู้ว่าผมตามแล้ว
โฮชิกิ
อืม
โดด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 
มันยังโดดไม่ได้
F รัว F รัว F รัว F รัว
เอฟรัวแต่แม่งกลางร่มอีก
ร่อนยาวเลยนะพี่
อืม กูเจอมาแล้วไอ้เหี้ย
กลายเป็นอะไรนะพี่ดาวค้างฟ้านะ
อืม
ปิงปิง ไม่เสียดายไอ้สกาไม่มีปิงว่ะพี่ ถ้ามีน่าจะดีว่ะพี่
ฟรีฟาร์มว่ะ
โอ้ยเหี้ยฟรีฟาร์ม แยกเลยลงไหนก็ได้ ฟรีฟาร์ม
แต่ไม่ใช่ Free Fire ใช่ไหมพี่
เดี๋ยวดู
ฟรีไฟเด็กกระโปรงไอ้เหี้ย
อุ้ยเหี้ย กูเข้าร้านญี่ปุ่นเลยแล้วกัน มีนวดไหมครับ
มีครับ
เมียรับแล้ว
โอ้ยผมทำสูตรแบบลากเร็วๆไม่ได้ว่ะ แม่งเอ้ย มันลากยังไง
พี่ไม่ได้ลากนะพี่กดคลิกขวาเอา
เหรอ
กดคลิกขวามันก็หยิบให้เลย
มันดีเลยดิ
ไม่นะ ดีด้วยเหรอ
ดีเลยหน่อย 2.9
จะช้ามันจะช้านิดนึงคลิกขวา ถ้าลากเอาก็ลากเลยแม่งก็ไม่เข้าเหมือนกันนะ
อืม
ต้องตุยท้องก่อน
แน่
อุ้ยตื่นท้อง
ตุยท้องก็มาว่ะ
เนี่ยเกมดีคุณภาพดีไอ้เหี้ย
เรียกแป๊บ
อุ้ย
เรียกบอทเรียกบอท
สัตว์สะดุ้งเลย สักพักหนึ่งโอ้ยโอ้ยกูโดนกูโดน
โดนบอดยิงนะ
เล่นบอลยิง
โคคนนี่เลย
ลองเล่นเบอร์ริวดิ ไหวไหม
ไม่น่าไหวกูว่า
ใคร ใครจะเอาสโคปคูณแปดมั่ง
เอ้ย
ถ้าพี่ไม่ใช้ก็เอามาให้ผมก็ได้
ได้ได้ เดี๋ยวผมเก็บไปให้
พอไปเล่นสกรรมแล้วเผลอกดอีกตลอดเลยวะพี่ลืมไป
เออ ไหวว่าเบอร์ริวสโมก 2
เอาคาเล่นดี คาเล่นดีกว่า คาแรงไปเยอะ
กระสุน300เยอะไป
พอ นี่พอละ
อุ้ยอักชื่อ กูว่าเอาชัวร์ดีกว่าวะ
เล่นดากูนอฟดีกว่าเว้ย
<laughs> เอาชัวร์ดีกว่าวะ
อืม
ผมเล่นคาดีกว่า ยิงหัวอย่างเดียว
อักไม่มีกระสุนนะดิ
ศูนย์เยอะอยู่นะ
เห็นแล้วแม็กนึง
ลองปืนนะ
แคม
โอ้ดีดไปไม่เอา
เออเสียงโคตรน่ารักเลยอะแปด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 
พี่จอดอยู่ไหนวะ
เออให้คุยกับพี่ชายเราหน่อยเฮียหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
เออเก็บปืนอยู่เก็บปืน
เดี๋ยวน้อยใจออกไปเหมือน
แก
เมมเมม
ไอ้บอสอีกนะ
เมมไม่ใช่
เขาเรียกว่าดักนี้แล้วพี่
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไอ้ช่วงเนี้ยช่วงนี้เก็บปืนอยู่สักพักหนึ่ง
แกเตรียม
มีกระสุนไหมมีกระสุน
พี่จอดเมมอยู่
อุ้ยกระเป๋าเวลสาม
เฮ้ยดีไว้เฮีย
กระสุนมันหายาก
ต้องการกระสุนอะไรพี่ผมเจอเป็นกระสุนเขียวเป็นร้อยเป็นพันแล้วมั้งเนี่ยตอนเนี้ย
ทั้งเขียวทั้งแดงอะ หาแม็กเทพอยู่เลยวะพี่แม็กเทพหายากมาก
ผมได้คูณ6 แล้วพี่จอดจะให้คูณ 8ก็
เอาระเบิด
เอาไม่ติด
เนี่ยผมเก็บมาให้แล้ว
โอ้ยแจมเป็นพี่ชายที่แสนดี
ผมเจอมาสองอันนะเมื่อกี้ผมเลยถามเลย
โหสองอันเลยเหรอ
เฮ้ยเจอคีย์
เฮ้ยคีย์เก็บมาพี่
คีย์อะไรพี่ คีย์การ์ดอ่ะ
กุญแจกุญแจ
กุญแจรูไหนอะ
ยาผม 6อะ med kit ผมไม่เอานะเก็บ med kit หน่อย
ไม่รู้ว่ากุญแจลับหนึ่งดอก
แต่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอะแมปเนี้ย
ไอ้ตามมันนั้นใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ที่มันเป็นรูอะเป็นรูอะ
อยู่ข้างโถส้วมอีก
<laughs>
ใครยิงวะ
เล่นสกาดีกว่าวะ ผม
จะไปเอารถนะ
โอเค
โอ้โหเสียงคาโคตรลั่นเลย
ลั่นจริง
มีเม็ก DMR อยู่นะ
โอเคพี่
กับ
แต่เสียดายเสียดายมันวัดระยะไม่ได้เนาะ
SMG
เอ้ยเวลายิงอ่ะมันบอกอยู่นะว่ากี่เมตรอะดูดี
ไม่เวลาปิงอะมันปิงไม่ขึ้นไงพี่ปิงระยะ
ๆอ๋อเออใช่
เนี่ยมันไม่บอกระยะถ้าบอกระยะผมมันพอเล็งได้อยู่ไง
พี่จอดยาผม6อันผมเผื่อพี่ด้วย
<laughs>
ไม่กลัวพี่ชายไม่มียาไง
หาแม็กเทพ อุ้ย ปากกระบอกปืนเทพมาแล้ว เหลือเหลือแม็กเทพ
อยากได้ไอ้นั่นอ่ะ
อะไรจ๊ะ
ไอ้ปืนสไนใน airdrop อ่ะ
อะไร AW เหรอ
เอเอลเอลเอลพี่
เอลอะ เอล
ไอ้ที่
เอลเขียว
เอดับ
ว่ามันภาษาไทยมันเขียนว่าไอ้ปืนยิงรถถังอ่ะ
วิ วิมี skin ด้วยอะอาก้าโอ้โห อุก้า
ไป
ครับพี่ รอพี่จอด
ไหนมี skin อาร์คว่า
มารับถอยหน่อย
หมดไปกี่บาทแล้วไหน
ไม่ ฟรีพี่
เอาทิ้งไว้ในรถก็ได้พี่ scope อะ
เอานั่นน่ะอยู่ในรถ
แจม
ของฟรีพี่
อ่า <clears throat> กระสุนแดงใครใช้เอา
เฮ้ย เสียงปืนป้าเมื่อกี้
ไปเลย
แม็กไปด้วยอ่ะ
ตามหาเลย
กุญแจเอาไว้ในรถไหม
ไม่ในรถก็ได้พี่ผมไม่รู้ว่ารูมันอยู่ไหนอะผมแมปนี้ไม่ได้
จะ
ไม่รู้
ไม่ได้เล่น
แต่ถ้าอีรันเกลอะพอรู้อยู่
เดี๋ยวทำไมมันดูแหลกเนี่ย แต่สติ้งที่อะไรเนี่ยมา
ยิงเรียกน้อย ห้าวจัดเลย
ขี้หูเตือนเลยเว้ย
<coughs>
ก็ไปโดดกันตรงกลางๆมั้ง
โอ้ยวงแม่งจบอย่างนี้ว่ะ
ผมว่าไป ลงล่างว่ะพี่ผมว่ามาลงนี่ว่ะ
เอ้ยนั่นขวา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 
คนคนวิ่งเลย
นั่นน่ะ
รถเหลือเยียบ
จอดกันจอด
เยอะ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 
เล่นได้อยู่นะ
เยอะนะ
จอดตรงนี้ก็ได้
จระเข้ไหมพี่
ไม่อ้อมหน่อยอ้อมหน่อยอ้อมหน่อยดีกว่า
เฮ้ยเอากูทิ้งไว้นี่คนนึง อุ้ยลงหมดเลยทีนี้
เออเดี๋ยวกูรอให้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 
เฮ้ย มันไปแล้ว
เฮ้ยมันขับรถหนีมันขับรถหนี ตามดิเฮ้ยต้องตาม
เฮ้ยรถอยู่ไหนวะ ไม่มีรถอีกคันนึงนะ
เฮ้ย
เอาว่ะ
รถใครเร็วกว่า
ต้องขับออก
ไปไหนแล้ววะ โอ้ยนู่นขวาขวาขวาเห็นไหม
ขวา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  ขอบวงขอบวง
มาแล้ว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 
ลูกหมดลูกหมดลูกหมดสวย
ไอ้ตัว
เดี๋ยวตัวนึงเดี๋ยวตัวนึงตัวนึง
เจ็บเจ็บเจ็บตาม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 
โอ้ยผมก็เจ็บ
ไปเอาไอ้สองตัวนั้นปะ
ทำแผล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 
เฮ้ยมันไม่กลับมาเว้ย
เอ้ยอยู่ท้ายรถเหรอมึงไง อยู่ท้ายรถเหรอ อุ้ยยาใหญ่
เม็ดคิดเก็บไป
ยืมหน่อยดิ ยาใหญ่ขอใช้เลยแล้วกัน
เฮ้ยรถมันจอดนู่นรถมันจอดนู่น
mark มา
มักส้มมักส้ม แต่ตัวไม่เห็นนะ
เอ้ยมักเทพมักเทพไปละ
เก็บชิปมันเก็บชิปมันเก็บชิปมัน
ผมเก็บแล้ว
ไป
ไป
เอาพี่
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ใช่กู
ถอยถอยถอยกูขับเอง
กด control หนึ่ง control สองอะเปลี่ยน
เฮ้ย
เฮ้ยลบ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 
ไปก่อนไปก่อนเร็วๆ
กลับก่อนขับก่อนขับก่อนขับก่อน
จะตายแล้วผมว่า
เดี๋ยววันแผลก่อน
ยังไงมันก็เกิดไม่ได้อยู่แล้วเอ้ยกูว่าขับไปเอาเลยไหมตัวเดียวเองไป
ไปดิไป
เดี๋ยวผมขอจอดไปพี่เบียร์ไปได้ก่อนได้ไหมขอพันแผลก่อน
control หนึ่ง
Control F1 เหรอ
control หนึ่งเฉย control หนึ่ง
ใช่ F1
Control 1ไม่ไป อ๋อไปแล้ว
F1
เออโอเค
มามาขึ้นรถขึ้นรถ
เอา ลืม
กินน้ำก่อนแป๊บ <laughs> อัดยากัน ไปโอเค
เอามาดิเอามาดิ
โอ้ยกระเป๋าผมจะหมดแล้ว เดี๋ยวมันจะไปชุบเพื่อนมันเนี่ย ไหนว่ายิงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเมื่อกี้
ยาคอยหมดแล้วเด้อ
ยาขายหมดแล้วไม่เป็นไรพี่จอดผมเก็บมาเผื่อพี่แล้ว
นั่นแหละ
มันยังเหลืออีกสองตัวนี่หว่า
รถมันจะระเบิดแล้วเอาไม่ระเบิดเลย
ตามไปตามไป มันจอดมันจอด
เรียบร้อย
เฮ้ยมันเข้ามันมีอีกตัวนึง ไอ้เหี้ย
อุ้ยกูล่วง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 
ตัวเดียวลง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  ซ้ำ
ตาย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 
สวยชุบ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 ไปชุบ
ชุบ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 ไอ้เหี้ยไม่ทันไอ้สัตว์
ลุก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 
เก็บชิปเก็บชิปเก็บชิป
เก็บชิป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 
ขอ พันแผลก่อนขอพันแผลก่อน
ไปขึ้นรถขึ้นรถ อย่าลวงสอง
ขอพัน ขอยาหน่อยพี่
ไปเลยเอาไปเลยเก็บให้หมดเก็บให้หมดไปอัดไว้ในรถก็ได้
ยืมยาหน่อย
ไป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 เข้าวงเร็วๆไม่ต้องเก็บแล้วไอ้เหี้ย ไปชุบก่อนเร็ว
ไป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 
ไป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 ไหนไหนไหน
รถอยู่ไหนทีนี้
รถ
รถอยู่ไหนเนี่ย
นู่นมันขึ้นมันไหลขึ้นไปนู่น
เราต้องชุบทีละคน
สบาย ลงไหนเรา
เดี๋ยวผมตาม
เดี๋ยว ดูทางโดดก่อน
ลงแม่งสคูลนะโรงเรียนเลยไหม
เหี้ยนานหายเลย
มานี่ก็ได้เนี่ย มาร์คสองอะเราอะ
เสียงปืน
วงแรง แต่ให้ไนท์ไปรับมาร์คสอง
ขอปั๊มยาก่อน
เฮ้ยไม่ปั๊มโดนแน่ โดดโดดโดด
หลัง
เออ
โดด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 
โดนเลยอ่ะ
โดดเลยมาร์คสองเลยพี่
กำลังไปพี่
เจอกันที่นี่ นายมาพอดีโอ้โหเสียงปืน ใส่กูแน่ใส่กูแน่ ว่าจะเข้าเมืองอยู่แต่แม่ง ตีนเยอะ พอได้ฟาร์มอยู่มั้งตรงนี้
มีปืนให้เล่นอยู่พี่
โอเค
เดี๋ยวกูขับรถชนให้เลยสัส
<laughs> อุ้ยได้อยู่ ทอมเซียนได้ทอมเซียนอยู่
หึแข่งรถปะ
เฮ้ยพอได้เล่นพอได้เล่น
ยังไม่เห็น
ได้เล่นได้เล่นอยู่พี่
มึงได้ทอมแซน กูได้คา
กระเป๋ากระเป๋าพี่กระเป๋าอยู่นี่
นี่ลูกส้มอยู่นี่นะ
อุ้ยเราวิ่งได้เนี่ยพี่
ใช่ใช่
วิ่งไปเล่นได้อยู่นะ ผมกลัวอย่างเดียววงอยู่นี่แถวเนี่ยเนี่ยโซนเฮียเนี่ยโคตรเกลียดเลยอะโซนแถวเนี้ย
เฮ้ย scope
เจอ
scope ในรถเหลือปะวะ
หน้าไม้เลยเว้ย มี
น่า
สโคปแปด
น่าเหลืออยู่พี่
scope 8ในรถมีใช่ไหม โอเคเอามาใส่ปืนขอหน่อย
ใช่ใช่
รถเปลี่ยนแล้วดิ
อ้าวเรียบร้อย
ไม่เป็นไรพี่
ไม่มีคูณ เก็บ RPG ไว้ก็ได้วะ โอ้ยาใหญ่ไม่มีเลย
มาลูกซองกู
แจม
ดันแม่งเลยไป
น่าอยู่บ้านอยู่บ้านเอ้ยอะไรไอ้ดอกตกป่ะพี่ไอ้ดอกตก
มีบูโซนอุ้ยได้คูณ4อยู่
เมื่อกี้ไอ้ดอกตกป่ะหรือว่าคนตกป่ะพี่
อุ้ย อุ้ยวงแรง
น่าจะคนนะ
เหมือนล่มอ่ะพี่
ไม่เอารถไปเหรอเดินเหรอ
ไป
เดินใช่ไหม
ผมว่าเดินดีกว่าพี่
เดิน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 
โอเคโอเค
เพราะว่าวงสุดท้ายละอุ้ยแต่คนเยอะจังวะที่
29ไอ้เหี้ยเยอะจัด
ใครขี่รถวะ
เสียงรถใครอ่ะ
พี่จอด
จอด
ผมวิ่งไม่ทัน
โอเคพี่ขับเข้าไปเลย
กลับไปทางอื่นนะอย่าจอดตรงผมนะ
เฮ้ยเอารถไปเป็นโล่ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนจะโล่งเลยวะ
ให้คนขับคนหนึ่งอะ
ต้องพี่จอดสเกลตัว
อืม
งั้นพี่จอดขึ้นรถสเกลเลย
ผมว่าอยู่ใน บ้านนี้ผมว่าอยู่บ้านนี้พี่นี่นี่นี่เลยอยู่นี่เลย
ใช่ใช่ใช่
กูกำลังวิ่งไปนี่แหละ เฮ้ยมีคนโดดร่มไหนสองคน
อ่าล่มสอง สองคนสองคน
สองตัว ยิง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 
หน้าพี่จอดปะ ตรงที่พี่จอด
ลงพี่จอดตัวนึง
คนหนึ่งทางไปพี่จอด หน้าพี่เบียร์ตัวหนึ่งพี่
ส่วนฟ้าทั้งนั้นยิงไม่โดน
เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้าย
นี่
มาร์ค
อุ้ย
เข้านี่เข้าหลัง
มา
ยิงกูแล้ว
เข้าหลังเข้า ลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่ง
สวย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  มักส้มมักส้ม
ฝั่งไหนร่วง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเยอะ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 
ข้างหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า หลังส้มมักส้มมักส้ม
พี่เบียร์ ไอ้มาร์คฟ้าด้วยพี่เบียร์
ไปขวาแล้วไปขวา อุ้ยอุ้ย
มันต้องปั๊มยา
อ่าได้พี่เบียร์ตัวนึง ตายยัง
ตายตายตาย
พี่จอดมียาไหมเห็นไหมมักส้มพี่จอดเห็นไหม ตัวหนึ่งอะ
ไม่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 มีไม่มี
โอเค
อยู่ไหนวะ
พี่จอดหลบผมนิดนึง
อยู่บนหลังคา
โอเคโอเค
พี่เบียร์ตัวนี้ตัวนึง พี่เบียร์ตัวนี้
นั่นแหละพี่จอดอย่าไปเยอะนะฝั่งบ้านมีข้างหลังมี
หลังต้นไม้พี่
กูไม่มีกระสุนแล้วกระสุนหมด
เฮ้ยเราต้องเดินเข้านี่นะเบียร์
เย้ยมุมไม่ตัด
เราต้องรอบ้านไหนไหนยังไงมันก็ต้องลง
นี่
ออกมาดักออกมาดักออก
ยังไงมัน
นี่ตัวนึง
มาดักมาเคลียร์ตัวหน้าดีกว่า อุ๊ยเหี้ย
ใช่ใช่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาทางขวาว่ะต้มเฮ้ยด้านหลัง
ตัวมาร์คส้มเนี่ยใช่ไหมเพื่อน
ใช่ใช่ใช่
วงมาเราพี่เอ้ยหลังเข้าตัวนึงหลังตัวนี้ตัวนึง พี่
มักสองมีตัวนะระวัง
ผมเห็นตัว
ไหนมาให้หน่อย
โอ้ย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 
พี่จอดมาดบตรงผม ซ้อนผมไว้ต่อตูดผมไว้
วงบีบมันต้องเข้านะยังไงมันก็ต้องเข้า
ใช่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 
ระวังตรงมาร์คส้มก็พอระวังมาร์คส้มก็พอ
ใช่ใช่
ไม่มีปืนนะ
เฮ้ยมันขับรถเข้ามันขับรถเข้า
ต้องไปเอารถ
เอารถพี่
เดี๋ยวผมดูชายป่ามาร์คส้มให้
ค้ำไว้ค้ำไว้
เหี้ยไล่ตูดแล้วไล่ตูดแล้ว
ทันไหมทันไหม พี่จอดมา
ทัน อยู่
โอ้จอดเรียก
อ๋อโอเค วงมันอันนี้แหละ นี่แหละใต้เนินเนี้ยใต้เนินเนี้ยตัวนึง
วงสุดท้ายพี่วงสุดท้าย
ข้างล่างข้างล่างตัวนึง ข้างล่างตัวนึงพี่
ขับไปชน
โอเค
ตรงนี้
เลยขับไปชนเลย
ตรงนี้ตัวนึง
โอเคเห็นแล้ว ฝั่งขวาตัวนึง
เหี้ยวะ
กูต้องการของขับไปชนเลย
มีตัวหมอบอยู่มาร์คส้ม
อุ้ย
นั่นไง
อุ้ย คา
นู่น
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
mark เหลือง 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 mark เหลือง
เจ็บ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 
อยู่
โอ้เยอะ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 
อุ้ยเชี่ย จะไปขึ้นรถทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยกูจะชุบ
เยอะจัดเลยเฮีย
นายชุบเล่นได้นะอ๋อตายเหรอ
ผมยังไม่ตายผมยังไม่ตาย อยู่ในหลุมผมอยู่ในหลุม
ตุ่ม ว่าแล้ว ไอ้สัส เหลือนะตัวเดียวเว้ยเอาเว้ย
ผมไปนอนก่อนนะครับ
เอาไปแล้วเหรอพี่
โอเคพี่
ครับ
ไปให้จบเกมกูก็ไปเหมือนกัน
ปล่อยมันยิงกันอยู่ปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อน
ฝั่งขวามีตัวหนึ่งแน่ๆ ข้างหลังอะ
หลังมีป่ะพี่ เดี๋ยวให้เขายิงกันก่อนพี่
อืม นั่นไงเห็นไหมเห็นไหมน่ะ
ข้างล่าง ข้างล่างเห็นป่ะสองตัวสองตัว
เออ สามไอ้ลัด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 มันน็อก
รอ ตายแล้วพี่
สวย มันจกแน่เลยนายโดนจกดักแน่เลย กี่ตัววะน่ะเฮียสองตี้สามตี้
หลังเข้า
อุ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
เก็บ
ไปแล้วเคลื่อนเข้าหินเลย
ซ้ายซ้ายเสียงเท้าอยู่ซ้าย
เจ็บ
เข้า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 
โอ้ย
วงตายวง
ตัวนะ
เหลือตีเต็มอ่ะ กินไก่เลยตีเต็ม
จบแล้ว
สามโอ้อยู่ที่สามอ่ะพี่
ไป
ไป
แยกย้ายนะถ้าเกิดกูไม่ติดงานอ่ะกูไม่มีงานเช้าอ่ะกูจะเล่นต่อสิว แต่วันนี้มันพรุ่งนี้กูมีงานเช้าไง
โอเคพี่ โอเคพี่
โอเคไปแยกย้ายครับเจอกันพรุ่งนี้
ไปไป เจอกันเจอ
เจอกันพรุ่งนี้พี่
พรุ่งนี้ถ้าฟาร์มล็อกทองเสร็จเร็วก็เล่น
กัน
PUBG เร็วไอ้สัส
<laughs>
ไปไปฝันดีครับ
ไปไป
เจอกันพี่